หลายๆคนก็น่าจะรู้นะครับว่าเต่า X เนี่ยเล่น jungle ให้กับทีม Bacon ใน APL ของปี 2024 แต่นั่นไม่ใช่ครั้งแรกครับ เดี๋ยวเราจะพาย้อนกลับไปดูหนึ่งในเกมในตำนานของ Bacon นะที่ให้เต่า X มาเล่นตำแหน่ง jungle แล้วก็เอาอัลมอนพีเป็น roam นะครับนะมาดูกันว่ามันจะโหดมันฮาแค่ไหนนะบอกเลยว่าโคตรมันเกมนี้และเต่า X เนี่ยเล่น jungle ได้โคตรโหดครับ
ปึ๊บขึ้นมานะครับอินฟินิตเสร็จปุ๊บเม็ดโลมไอ้ยังอยู่ที่อาร์มอนพีไม่ได้อยู่ที่เต่าเอ็กนะ
ไง ผมบอกแล้วเต่าเอ็กเล่นเอ็นดอร์ แต่ทำไมโอ้ใช้ตะเกียงเขียวล่ะพ่อหนุ่ม
แล้วเปิดกลางด้วย โอ้โห
แล้วเอาพี invade นำทัพมาครับพาหมูหวานมา invade ใครคอเกมแล้วแบบนี้ เอาวันพีคอใช่ไหม
ใช่
เป็นผู้นำแทนมาลมเฮ้ย
ใส่หมวก
ผมอยากฟังไมค์เช็คเลยเอาจริง
ใส่เกาะ
แล้วพาเต่าเอ็กมาได้ red buff ไปก่อนแล้วครับ
ยิงจุกจักจุกจักไปเรื่อย
นานๆจะได้เห็นอะไรแบบนี้
ผมว่า พอเป็นไม้สองในสภาพแบบนี้ก็ไม่ได้ต่างอะไรมากเปลี่ยนแค่ชื่อคนแค่นั้นแหละ นะครับอาจจะไม่ชินนะปกติก็จะเห็นเต่าเอ็กนำหน้าเป็นเทนคอยไถคอยยกฮะคอยสับให้แต่นี่มาอยู่ข้างหลัง
โอ้โหแล้วมาร์กี้เกมที่แล้วนี่เขาเป็นได้ first blood เกมนี้อ้าวตีลังกาข้ามเฮลแพ็กไปหนึ่งที ปล่อยดวลเดี่ยวอีกแล้วข้างล่างพี่โต
พี่โตเหงา
โตดวลเดี่ยวกับอินิก เอามันผีทิ้งเลย ไปเลี้ยงตัวของเต่าเอ็ก
ไปแล้วตรงนี้นี่เกมอาจจะช้าๆหน่อย
ครับ
นะครับเพราะว่าเรียกว่าเป็นโลมมือใหม่ สำหรับอัมพี
เอาพีบอกคอเกมยังไงพี่เต๋าบอกด้วยเฮ้ยกลับมาเล่นเลยตรงนี้เต่าเอ็กโชว์ใส่ฟาเดลหนึ่งที
เฮ้ย นี่ยิง ยิงแบบตกใจ
นี่อดีต
โอ้
support นะฮะ
นี่พอการทำอย่างเงี้ยมันทำให้ฝั่งตรงข้ามก็จะงงๆนะ เพราะว่าจะถ้าดูแล้วตาม line up คืออัมพีมันเป็นป่าเพราะฉะนั้นจะอยู่อ้าว
อ้าว first blood เป็นมาร์กี้โดนมาม่อนบ้างครับจังหวะนอกจอที่ไม่เคยนอกใจใส่กันอยู่ข้างบนครับ แล้วตรงนี้เราเปิดมังกรมาร์กี้โดนลุมสองข้างบนครับ
โอ้โหกำลังจะดู
เอาทาร่าสกัดไปฟัดใส่เลียวมะแล้วคิมเซ่มาปิดไม่ลง
เจออีกที่โยนเข้าไป
เอ้ยแล้วโอ้โหหมูหวานโดนตั้งเอ็นเทรนเลยนี่มา stun เสร็จปุ๊บไถชนกำแพงได้ไหมแล้วมาแล้วครับเต่าเอ็กไขอยู่ยกมาจังหวะนี้หลบได้ด้วยครับเต่าเอ็กแล้วบ๊อบมาพยายามที่จะตามต่อแล้วไขอยู่ยังแล้ว flicker ข้ามมายิงแล้วฟาดดาบไปไม่โดนแล้วเอาวันพีเต่าเอ็กตามมากดนี่กดสองแล้วกลับล่างด้วยเป็นไง
การทำเมื่อกี้ยังอธิบายไม่จบเลยจะไปต่ออีกแล้ว
เฮ้ย โดนอีกวายบิดฟินี่ตบหลังมาแต่อ้าวตัวบอกพี่
เฮ้ย
อยู่ตรงนี้ม่อนไปทางนู้นทำไมไม่ช่วยพี่
มอนไม่รับเลย
โอ้มอนวิ่งยาวเลยนึกว่าตัวเองเป็นป่าอยู่แน่เลยไม่ save ไปด้วย
ไปแล้ว
หา save เอาไปคิมเซนนี่ครับแล้วปิกไถมาเสิร์ฟตรงนี้จ่อยิงยัดไปแล้วคิมเซนได้สกอร์ครับ
เฮ้ย นี่ไงมอนบอกว่าผมมาทำตรงนี้ต่อ
แล้วมาร์กี้ก็บอกสัมปทานบูธแล้วจะมาเอาคืนที่คนก่อน เอ็กซ์โซลิตี้ตรงนี้กด Select Focus วิ่งนี่ครับยังจะเอาคลิปตัวนั้นมาร์กี้บอกไม่ให้นะ
ครับเรียกว่าหลายคนอาจจะเถียงเรื่องว่าเฮ้ยการสลับตำแหน่งเฮ้ยทำไมทำอย่างนี้เอาจริงมันจะมีผลกับฝั่งตรงข้ามนะพอเห็นว่าเป็นอามันพีปุ๊บที่มาอยู่ข้างหน้าพอเป็นคลิปเอ้ยน่าจะเป็นป่าตัวบางๆ
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่นะ
เทน
มันเป็นเทนตัวหนามาก
ครับ
แล้วพอเห็นแบบแวบเดียวบางทีเห็นชื่อแล้วตัดสินใจเลยบางทีเขาดูกันที่ชื่อจริงๆนะ
ห มูหวานชายผู้โดดเดี่ยวอีกแล้ว โดดเดี่ยวผู้น่าสงสารคากำแพงติดกำแพงแต่ว่าโอ้ยโดดอีนี้ครับ แล้วข้างๆคิมเซมาช่วยเอาวันพีเจ็บมากแล้วขึ้นมาเล่นตรงนี้
โอ้โหคิมเซ
เขี่ยได้ครับคิมเซ
skill แรงมากครับ เงินนำอยู่ฮะ
3-1คิมเซหามุมเก็บแซก
มี ulti อยู่นะคิมเซ ไอ้เต่าเองครับเคลียร์กลางก็ไม่ได้ลงมาช่วยด้วย
ไม่ช่วยไปเล่นอีกฝั่งหนึ่งแล้วตรงนี้ให้คิมเคลียร์คนเดียว เคลียร์หมดแล้วข้างบนมาแล้วครับเต่าเอ็ก ดูมาโคเต่าเอ็กบ้างไข เอ้ยยิง tower ก่อนด้วยยังไง ไม่เน้นคนเน้น tower ครับ
มาร์กี้บอกว่าได้แค่ตัวเดียวเท่านั้นแหละ
เคลียร์ไวไปเร็วแล้วเล่นไอร์เบอร์มาต้องหลบก่อนครับเต่าเอ็ก มากับมาร์กี้
แต่กำลังโยกไปตรงกลางฮะ
ตรงกลางเอโซลิตี้อยู่คนเดียวเอาพีหาเหลี่ยมหามุมหาจะไถอยู่แล้วไถมาหมูจังหวะสวนทางฟาดอติไปแล้วเป็นเอาวัดผีที่ได้สกอร์ฮะ
เฮ้ย อุ้ย ตายคาซิลเลตโฟกัสเลยฮะ เลือดขึ้นไม่ทันครับเดี๋ยวโดนเดาะโดนไถ
ข้างซ้ายมือไปแล้ว
โอ้โหนึกว่าข้างซ้ายสักองค์ลงนารายณ์
ข้างขวา
พยัคฆ์ราชสีห์ <laughs> ผม
<laughs> แขนขวาสักทรงองค์นารายณ์ถ้าแขนซ้ายสักชาติราชสีห์ ถ้าขวาอีกทีก็หมึกสักพยัคฆ์คีแล้วก็หมีมีกำลัง
เอ้ย มีกำลังนะตอนนี้เบคอนเนี่ย
แต่ตอนนี้หมูมีกำลังมากเลยเนี่ย
มีกำลังมาที่ป้อมล่าง
มากี้โดนตั้งเอนเทรสอยู่แล้วขึ้นไปจ้วงแทงแล้วโดนทุบเบรกไว้แล้วตรงนี้เอามันพีมาไถมาให้ damage หลังข้ามาฟาดคิงลี่ไปทีหนึ่งเอาพียังยืนค้ำอยู่แต่ไม่มีเพื่อนมาตามช่วยโดดข้ามคือกลับไปก่อน
เฮ้ย เคว้ง โอ้โห ก็ยังไม่ตายกันนะฮะ ตอนนี้นี่พอสลับตำแหน่งเสร็จปุ๊บเนี่ยฝั่งตรงข้ามก็เหมือนจะงงเอ้ยแล้วดูเต่าเอ็กยิงอัด
เต่าเอ็กเอาซะหน่อยคิมเซมาไม่ทันที่จะลากเอาติครับ
ใช่ครับมาฉีดเลเซอร์ไม่ทันครับ
เหมือนเต่าเอ็กจะอยากให้เอาพีเรียนรู้อะว่าเวลาเราเล่นอยู่นะพี่เล่นอย่างนี้นะ
อ๋อให้
มอนอย่าเร่งพี่อย่างนี้นะมอนลองไปโลมดูจะได้รู้อะไรอย่างนี้หรือเปล่า
เป็นไปได้แบบว่าเฮ้ยได้รู้ความรู้สึกบ้างเลยว่าแบบเราต้องทำเกมอะไรยังไงเข้ามากออกน้อยแค่ไหน
ครับ
ส่วนมอนก็แบบยืนงงๆก็ทำยังไงกันต่อ นี่รับเสร็จแล้วก็ถอย แล้วการทำแบบนี้พอมันมีแผนที่หลากหลายทีมที่มาเจอปวดหัวนะ
ใช่ใช่แล้วตรงนี้ไขอยู่เหล่าเอ็กซ์เป็นทางด้านหมูหวานครับยัดโอ้โหอัด
โอ้ย
damage เข้าไป ได้สกอร์มาเลยครับ
ผมมีความรู้สึกว่าเอ้
และมาร์กี้ไปเล่นอยู่ข้างบนกันอยู่กับคิมเซนเซด้วยในจอเล็กๆไม่เรียนหนังสือจอนั้นก็เลยเข้าไปใต้
ย
tower ปาดป้อมก่อน
อ้าว
แล้วคลิปยังอยู่ยังเล่นภาคจอเล็กแล้วได้สกอร์มาด้วย
โอ้ตัดมาที่จอกลาง และเป็นจอใหญ่ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
ข้างล่างก็ใส่กันอีกแล้วตรงกลางก็จะใส่กันอยู่แล้วใส่ไปตรงนี้ม็อบทิ้งกลับมาเอ็กซ์โซลิตี้โดดข้ามไปเต่าเอ็กไขฟรีแล้วไขอยู่แล้วน้องจิบออกแล้วเรียบร้อยเต่าเอ็กได้สกอร์แล้วออกได้ด้วย
โอ้โหนะครับนกกระจิบครับเมื่อกี้นี่ไม่ได้กระจิบนะยกจืบเลย
หมดแก้ว
หมดเลยอ่ะ
ปาดไป
สับ
ยิงอันติไปโอ้ยไถไม่มาติด
เฮ้ยจะไถ ติดหินติดหิน
แล้วเอาจอเล็กมาร์กี้เลือดอย่างนี้เอ้ยปิกเกอร์ขึ้นไปปาดแล้วได้อิกกี้มาด้วยครับสำหรับมาร์กี้ดักข้างยิงแล้วคิมเซมาช็อตเบียร์ปาแล้วทันเดอร์แคปเด้งมาแบบนี้จ่อๆแล้วเรียบร้อยครับอีกหนึ่งสกอร์
ติด อ่ะ โอ้โห นะ หลายคนในห้องแชทอาจจะกำลังเถียงเรื่องของการย้ายตำแหน่งอะไรนะมันเป็นสิทธิ์ที่เขาทำได้
ไม่ต้องเถียงกันนะฮะเขาไม่ได้ห้ามครับ
นะครับ ไม่มีกฎกติกาห้ามทำแบบนี้นะฮะคุณต้องมั่นใจมากคุณถึงจะทำได้
ถูกต้องครับ
ผมบอกไว้ก่อนไม่ใช่ทุกทีมที่จะทำแบบนี้ได้
แล้วเขาก็เคยมีคนอื่นทำมาหมดแล้วนะครับผม
ถูกต้อง
ก็เปลี่ยนกันมาไม่รู้จะกี่ทีมแล้วฮะเกมแรกคนหนึ่งป่าเกมสองอีกคนหนึ่งป่านะครับ ก็ไม่ได้ผิดอะไรนะ
ถูกต้องนะครับ มันเป็นสิ่งที่เขาทำได้ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ
ใช่ครับ
เขาไม่ได้ว่าไปทำอะไรให้ฝั่งตรงข้ามรู้สึกว่าเอ้ยมันอะไรวะเนี่ย เขาทำทำไมผิดกติกาถ้าผิดกติกาพรและฟ้องนะฮะ
แล้วจะบอกว่าโดยแค่เป็นข้อมูลแล้วกันว่าเต่าเอ็กซ์อดีตเล่น jungle มาก่อน
เชง
<laughs> ครับอันนี้พูดจริงๆ
เต่าเอ็กเล่นมาทุก
ไม่ได้อำ
เต่าเอ็กเล่นทุกตำแหน่งแล้ว
อันนี้เล่นทุกตำแหน่งจริงๆในการแข่งขันด้วย
โอ้โหเอาตอนนี้ครับเกมอาจจะไม่ได้เร็วหวือหวาอะไรมากมายโอ้
โอ้คิมเซนเซ
ย ยืนอยู่ข้างหน้ารอจังหวะซ่าๆกันเลย
แล้วมาร์กี้เข้าไปไล่จิ้มใส่แมมมอนข้างล่างอีกแล้ว แต่ขณะนี้ตรงนั้น 2-1 2-1 ยิงอยู่และยังยิงโดดหนีไปก่อนเออร์ซูเตอร์ทิ้งมา8 นาทีครึ่ง
ข้างล่างเลียวมะของมากกี้นี่ก็ไปเล่นกับแมมมอนตลอด
โอ้โห
โอ้โหแต่แมมมอนต้องเรียกเพื่อนมาช่วย
อัลมอนพีก็เลยพยายามจะหาแต่ว่าเอ็กซ์โซลิตี้เปิดเอาติวิ่งสวนมาหน่อยนึง เต๋าบอกเลเวล15แล้ว ตีหน่อย15ยังว่า 13
ตีหน่อย เอายัง
มองไม่เห็น
นึกว่าตี 3แล้วกลางคืน
13 13อย่างไม่งั้นก็เร็วเกิน
เฮ้ยแล้วเปิดอันติแล้วด้านซ้ายครับตัวของครับอินิต
วิ่งไปแล้ว14อายุหรือเปล่าไม่ใช่เลเวลเต่าเอ็กฟาร์มไวมากนะครับ
เว ล ไกลตันแล้วไกลตันแล้ว
ถ้าไส้ตันนี่อร่อยอยู่
โอ้โห
แล้วนี่ครับไขแล้วโอ้ยเขายกสวนทุบมาฟิกเกอร์ออกกับหมูหวานแล้วขณะนี้เอาวันพีไปเอาติดอยู่ข้างในแล้วฟาดเอาตีไป
เอาไปย่างไปต้ม
แล้วตายครับเอาวันพีเต่าเอ็กยังไขอยู่
เต่าเอ็กคงจะหันไปบอกรู้สึกความรู้สึกผมยังครับ
ว่าเวลาจะเปิดเป็นยังไง
ว่าผมเข้าไปเสี่ยงแล้วมันต้องทำยังไงโอ
แล้วบาร์กี้กดอีนิกไปอีกหนึ่งสกอร์ครับด้านบนในขณะด้านล่างเต่าเอ็กเล่น
้
tower อยู่คิมเซนเซฟาเดลเลือดปิ่มปิ่มแล้วมีคนวิ่งไล่ตามไวโอเลตกับไล่ตามมาร์กี้สวนเลี้ยวมาแทงกลับหลังแล้วได้มาเป็นเอาที่เป็นกับหมูหวานแล้วยกเอซิเตอร์มาแล้วยังรอดอยู่ครับส่วนมาร์กี้ตรงกลางเล่นต่อตรงนี้เต่าเอ็กไขอยู่ไขอยู่ยังไขอีกไขได้อยู่ไขต่อไขอีก
โอ้โห
หมูหวานยิงอยู่
ย้ำเข้าไปครับเหลือแค่ทางเดียวนะครับยังไม่ถึง10 นาที
ยิงแบบย้ำๆยิงแบบย้ำๆหมูหวานยิง tower อยู่ยิงแบบย้ำๆสามทางแล้วครับ
ยืนยิงอยู่ยิง จุกจิกจุกจิก ไปเรื่อย ไปครับเกมนี้น่าจะได้เห็นตุ๊กตาต่อมแต้มติตีนะฮะ
เอ้ยเต่าเอ็กเต่าเอ็กเต่าเอ็กเอ้ยตีไปตีมาจะตายเอ้ยหลบเอาม็อบทิ้งไว้แล้วกลับได้ไหมกลับได้อยู่
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอ้า ตกใจเลยเมื่อกี้ ดีว่าของเขาไม่เยอะก็เลยยังไม่แรงมากแม้ว่าตัวของครับเอเรนดอร์จะเลือดน้อยก็ตาม
เอ็นเราตอนนี้เงิน 8.6K แล้วครับน้ำโด่ง
โอ้โห นะครับ
แล้วตูเลนก็ไปโซนอยู่ข้างใน หลบมาได้ครับคิมเซนเซ
ตอนนี้นะถ้าเกิดว่าดูแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันขัดใจนะผมแนะนำกรีดมันออกมา
กรีดสิครับอย่างนี้เหรอ
กรีดสิครับระบายมันออกมา
คุณ
กรีดเลยนะฮะ
พี่สรวิน
ไม่มีใครห้ามนะครับถ้ารู้สึกว่ามันขัดใจ
ทุบทิ้งไว้ก่อน มาร์กี้พินวิว
โอ้
เหียเวฟแล้วพา คลิปกลางเข้ามาตั้งเอนทรนซ์อยู่เต่าเอ็กไค ยิง อัดอันติไปครับคิมเซแล้วมาแล้วจะ set up เอาพีเอาไถออกไปข้างหน้าเลยแล้วกัน
เฮ้ย เอาแล้วตาม
ฟาด ulti อีกทีหนึ่ง
พี่เอ้ย พี่บอกอีกแล้ว
ล้มลงไป มาร์กี้ยังจิ้มกับมันมอนอยู่แล้วโอ้ตรงกลางเต่าเอ็กแล้วได้มาครับเอาที่เมทไปแล้วแล้วได้สกอร์ต่อเนื่องเป็นออนสลอของหมูหวานไล่ถาโถมแบบยุงหยุดยิงไม่ได้ยิงต่อไปแล้วยังยิงอยู่ยิงแบบรัวๆแล้วหมูหวานขึ้นหน้ามาแล้วขึ้นหน้ามายิงขึ้นหน้ามายิงแล้วเป็น
เฮ้ย
triple kill ของโต้แล้วปีต่อมาอีกสักคนหนึ่งโต้ว่ายังไงโต้หันหัวเลยสายแล้วยิงไม่ถึงแล้วยิงบ้าแล้วจบเกมครับเบคอนไทม์เอาชนะไปได้ 2-0 ครับ
ก็เป็นสกอร์นะที่เขาหวังไว้นะครับ นี่ฮะ แล้วก็เรียกว่าฝากทุกคนที่ดูอยู่อันนี้เรียกว่าเป็นสิ่งที่ทำเอาจริงก็เปลี่ยนแค่คนอย่างเดียว นะครับ เปลี่ยนตำแหน่งเปลี่ยนคนครับทีมเดิม เพิ่มเติมคือเอามันพีไปโรมมิ่ง
ใช่
นะครับเขาสามารถที่จะทำได้ตามกฎกติกาทุกอย่าง
ครับ
นะครับและก็ไม่ใช่ว่าจะทุกทีมที่สามารถทำได้และมีผลงานแบบนี้ นะฮะ ส่วน Device Sport นะครับก็พยายามต่อต้านเต็มที่แล้วนะครับแต่